ก็กลับมาครั้งนะครับผมสำหรับเปลี่ยนผลทุกๆหนึ่งร้อยเลเวลใน meme sea นะ เออโอเคว่าแต่พวก quest ผมอยู่ไหนอะ สองร้อยห้าสิบตรงนี้ใช่ไหม สองร้อยห้าสิบไปฟาร์มตรงไหนอะหมาใช่ไหม บอสหมาเหรอ บอสหมาหรือเปล่า น่าจะใช่ นี่ไงบอสหมานะครับ ก็ ผลน้ำแข็งจะมันมันไม่มีทางกลัวบอสหมางูๆแบบนี้อยู่แล้ว เอาไป อืม เอาไอบอลไปกิน อืม มันทำอะไรของมันอะเฮ้ย บอสไม่ได้เดินอะตาเนี้ย ครั้งบอสไม่ได้เดินอะ มา ทำไมไม่เดินอะบั๊กเหรอ อะ ไป โดน บอสมันทำอะไรของมันเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยได้ egg dog ได้ egg ไม่ใช่ egg dog ดิ อะไรอะไข่หมา <laughs> อืม item อะไรอะ egg โห อันนี้น่าจะดีกว่าของฟอปป้านะ เพราะมันบวกเลือดเยอะกว่า แล้วก็บวก defense ด้วยแต่ damage อาวุธผมไม่ได้ใช้นะ แต่ใส่ไปก่อนนะ โอ เค โอ้โห หน้ายัง หน้ายังหมา ถามได้ก็มันคือหมา ผมไม่ได้ถามนะ พูด มีคนมาตี egg dog นะครับผมไม่รู้มาตี egg dog หรือมาตีผมนะ ฮะ ไม่ใช่ egg dog นี่ว่าเมื่อกี้ผมเผลอพูด egg dog นะครับผม egg dog คืออะไรอะ ฟ้าบ หล่อเท่ ผลน้ำแข็งมันก็ไม่ได้ต่างอะไรจาก ผลน้ำแข็งใน Blox Fruits นะครับผม เพราะว่า มัน stun ได้ skill แบบ stun เยอะจัดนะ แต่ว่า skill ของ meme sea มัน stun ทุก skill เลยนะครับผมยกเว้น skill F ส่วนของ Blox Fruits มันก็ไม่ได้ stun stun มันจะมันก็ไม่ได้ stun เยอะเท่า meme sea นะเออมันก็ ฟาร์มอย่างง่ายตาเนี่ย ชิดโคล่าเหรอได้โคล่าอะไรมา ได้กระป๋องโคล่านะครับผม กระป๋องโคล่าไปทำอะไรอะดาบเหรอ กระป๋องโคล่าไปทำดาบนะผมจำได้ ดาบอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ไหนดูดิ มีเงินห้าหมื่นกับ เอ่อดาบมีกระป๋องโคล่ากับเงินห้าหมื่น มันทำดาบนี่ไงดาบนะครับผมอันนี้เป็นดาบนะเออเนี่ยดาบว้าวสุดยอดเลย มีคนมาช่วยเอ้ย คนละฝ่ายนี่ว่า ตายอ้าว มันเวลเยอะกว่าผม เหลือไว้ทำไมต้องเวลหนึ่ง โอเคครับตอนนี้ผมก็เวลสามร้อยแล้วนะ เดี๋ยวผมจะไปสุ่มผลเลยนะครับผมว่าจะได้ผลอะไรมาเล่นนะเป็นผลต่อไป โมจิ เฮ้ยโชคดีจัด โมจินะอันนี้โมอันนี้ผมไม่ได้โกงนะกินเลยโมจินะเออ โมจิตึงๆอะครับกินโมจิอะเออ ไม่เพิ่งโมจินะ ไอดีหลักผมก็ใช้ผลโมจินะจริงๆแต่ตอนนี้จะเปลี่ยนผลมาเออ โชคร้ายครับผมปิด พี พี อยู่ ไปนะ ตอนนี้เปลี่ยนเกาะแล้วใช่ไหมเปลี่ยนเกาะแล้วเนาะสามพันมันก็ไม่ได้ไกลอะไรมากนะเกมนี้ สามพันในบอกฟูนี่อย่างไกลเลย โอเค ใกล้ถึงละ Snow Island นะครับผมไปถึงแล้วนะ หืมได้ผลโมจิเงี้ยสบายละ โมจิผลโมจิเป็นผลสายโลเกียนะครับผม นี่นี่ ตีนั่นแหละสวย ฟาร์มค่อนข้างง่ายเลยนะผลโมจิอ่ะ คือผลโมจิเป็นผลที่ผมคุ้นเคยอยู่แล้วนะใน meme sea นะครับผม ทำให้ผมเนี่ยน่าจะฟาร์มเร็วมากๆเลยนะตรงนี้ ลอร์ดซัสนะครับผมปรากฏตัว ไม่ตี ไม่เกี่ยวเผื่อใช้ไอ้ skill ลากมอนผมไปนะงั้นผมก็ทำงี้เลยไป ไป ฝนตกใส่ ระเบิดอ้าวไม่ตายด้วย เอ้ยเอ้ย ไม่ใช่ดินี่มันของใครอ่ะ มันเป็นอ๋อมันเป็นมอน เป็นมอนตรงนั้นโอเค อ้าวตีไม่โดนเลย อืม อันนั้นมันหายไปไหนอะ เออมอนหายไปไหนอะ เอ้า มอนหาย เอ้า มอนหายไปหนึ่งตัว อ๋อ โอเค งงอยู่ skill ไม่ทำงาน คืออะไร ผมฟาร์มไปผมเจอ bug ที่แบบ อย่างฮา คือผมใช้ skill X แล้วบางครั้งอะมันจะมีบางตัวที่จมดินนะ บางทีนะครับมันจะมีตัวที่จมดิน นะ ตั้งแต่ตั้งแต่ที่ผมเวลสามร้อยนี่ผมก็ไม่ได้อัพอะไรเลยนะ เชื่อไหม มันฟาร์มง่ายเกินอ่ะเนี่ยเห็นไหมมันจะมีบางตัวจมดินอ่ะเห็นไหมเออเรียบร้อย อัพบ้างดีกว่า เรียบร้อยนะผมเวลสามร้อยห้าสิบเรียบร้อย เปลี่ยนจุดฟาร์มนะ ไปทางนั้นตรงนี้เออตรงนี้ใช่ไหมตรงนี้แหละ แฮมสเตอร์นะครับผม เป็นหนูแฮมสเตอร์ที่ลอยได้แล้วก็มีแต่หัวนะ จัดการสี่ตัวแต่ตอนนี้มีหกตัวมหัศจรรย์ล่างหกตัวเลย และตอนนี้ม่านก็เปิดขึ้นแล้วเอ้ยไม่ใช่ผิดเกม และตอนนี้ผมก็เวล เป็นเลเวลสี่ร้อยแล้วนะครับกลับไปสุ่มผลเลยนะ มาครับเดี๋ยวผมจะสุ่มผลต่อไปเลยนะ ไปจะได้ผลอะไรดูซิ ผลน้ำ ได้น้ำเหรอกินน้ำเลยดีกว่านะครับผมกินน้ำนะ คนบ้านอะไรเคี้ยวน้ำได้นะครับผมผลน้ำบินได้ใช่ไหม ผลน้ำบินได้ว้าวเย่สุดยอดไปเลยวู้ ปัญญาอ่อนนะครับ <laughs> โอเค ไปก่อเอ่อก่อเดิมนะ ต่อไป quest ตีบอสใช่ไหม เออ Snow Island แวบปัก ตีบอสเอ่อ Snow Tree นะครับผมบอสต้นไม้นะ ปิ้วโอ้ โอ้ยิงผิดทางเอ้ย โอ้ยบอสตัวนี้สู้ยากอยู่ สึนามิไป ฮะ มันเป็นอะไรของมันนั่นน่ะบอสตัวนั้นน่ะ เอายิงไม่โดนด้วย Water Shark ใช่ไหม โอเค ว้าบ ยิงไกลอยู่นะ skill X เนี่ย ดีกว่าบาเลียเยอะเลยเนี่ย โอเค ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะ ไปเลยอ้วน